ไปผู้ใดเห็นเขามาซื้อๆก็ได้ดอกบ่ต้องแชร์ <laughs> มันสิแชร์ไปถึงผู้สาวตัวสิยากสวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วบ่ต้องแชร์นะครับผมนั่งเว้ากันเล่นนี่แหละครับผมบ่ต้องแชร์ดอกครับ แชร์ไปนี่ก็บ่มีประโยชน์ไปแย่ดอกเขาสิด่าคอแชร์มาหาหยังพ่อใหญ่หน้าเหียนเหียนจังซี่เขาสิให้คอให้ตูแบบบ่รู้ตัวอีก เออบ่ต้องแชร์เด้อนะครับผมเข้ามานี่นั่งเว้ากันโลดครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวหมู่เขาเจ้าสิให้เลยสวัสดี สิแชร์มาให้หยังพ่อใหญ่หน้าเหียนจังซี่ แชร์คนรูปหล่อคนนี้บ่ได้บ่เขาสิว่า เออสบาย เต้นคู่สนุกจังเลยค่ะขอบพระคุณค่ะคุณสุดเลยขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กราบงามๆนะครับผมเข้ามาบ่ต้องแชร์ครับแม่นบ่อีหยังกับบ่เป็นหยังครับผมหน้าแบบนี้ ไอ้คน บ่เป็นดอกครับผมอายคนบ่เป็น <laughs> โอ้ยว่าไปเนาะ สวัสดีค่ะมือวัดเกินจังว่า ผู้สาวก็สิมาจับตะดอกไม่เว้ยเฮ้ย สวัสดีครับป๋าสวัสดีวัยรุ่นสุรินทร์วัยรุ่นสุรินทร์ไปหาลักเป็ดผู้ใดมื้อนี้ มูสูไปสั่งคอนเทนต์ไปหาตะลักเอาตะเป็ดเขาไม่เห็นคอนเทนต์เด้อ พวก นิสัยดีนี่พวกข้านี่ ไปหาตะลักเป็ดตะลักไก่เขาไม่เห็นคอนเทนต์ด้วยเฮ้ย ร้านข้างๆหน้าบ้านนั่นไปจ่ายเขาไปเหล่าเงินนั่นนะขอ ดูเต้นหน่อยครับลุงสวัสดีครับนั่นนั่นนั่นนี่ใกล้ไหมครับสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ คุณตาสวัสดีครับจมละสวัสดีครับ แต่ว่าโอ้ยยอดดอกกุหลาบ <laughs> เอออัดซุ่มบ่มีเวียก พากันจับกลุ่มได้ว่าตัดไปหาตะลักเป็ดลักไก่ไปหาเอาตะของผู้อื่นเขาไม่เห็นตะคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ เออร้านอยู่หน้าบ้านนั่นไปจ่ายเขาไปเหรอ ไป ไปติดเขาหลายเด้อมันบ่ดีเด้อนิสัยบ่ดีเด้อมันหยังแค่ ต่อไป สดใส สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนตกบ่จ้าฝนตกอยู่หมู่วัดจ้าฝนจ้าจ้าสวัสดีครับผม
หอยเชอรี่ให้กิน
ไปบอก สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝนตกบ่ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ จังหวัดอะไรค่ะศรีสะเกษค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีอยู่ไสครับผมคนศรีสะเกษปากกูนี่แหละครับบ้านดูครับผม ขอบพระคุณครับผมผมเมียนคนไกลหรอกครับผมอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับขอบพระคุณ thank you ผมจะ thank you thank you มื้อนี้ผมมีเน็ตเลยบ่ได้เปิดเพลงนะครับผมขอบพระคุณอากาศดีเนาะอากาศดีครับผม ไปรบเอาเปล่าไปลบเปล่าครับผมไอ้ไอ้น้องขอโตก่อนเด้อไอ้เด้ออุ้ยบ่ได้บ่ได้ ตาพญาครับผมโอ้อยู่ตาพญาบ่ครับผมเคยไปเต้นอยู่ครับผมตาพญา เอาไปแต่ใจได้บ่น้องละเอาตัวไว้ ไอ้บ่เอาดอกใจอ่ะ เออไอ้เสียเอาโต <laughs> เอาไม่หยังใจเอามามันก็บ่ได้ซุกบ่ได้ซ่อนบ่ได้อบบ่ได้อุ่นบ่ได้จับบ่ได้บายบ่ได้สูดจริง อืม เอาใจไปเลยเอาโตไว้ เออ thank you อืม โอ้ยพอไปดอกครับผม มันสิไปเกะกะข้าเจ้าครับผม กล้า โอ้ย แม่นบ่ครับผมขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับ ต้นไม้อยู่ข้างหลัง เพิ่นเอิ้นต้นอิหยังเอาต้นลำดวนครับผม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ด้านเปิดด้านปิดปิดครับผมด้านปิดครับผมช่วงนี้ด้านปิดครับผม ด้านปิดครับผมช่วงนี้ด้านปิดด้านปิดทุกด้านครับผม Good morning Good morning thank you hello ช่วงนี้ด้านปิดครับผมด้านช่องจอมด้านช่องชะง่ำปิดครับผมขอบพระคุณครับป้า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 สวัสดีครับป้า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  ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับอันนี้ต้นลำดวนนะครับผม ผมหอย <laughs> ไปภาคใต้ผมผมหอยหอยใหญ่สวัสดีครับผมขอบคุณครับผมเออดีจ้าน้องขาน เออฝนตกเอ๊ะคิดฮอดเลยว่ะสวัสดีครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไม่เปรต thank you thank you แสดงความขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับวัยรุ่นสุรินทร์ไปแล้วบอกวัยรุ่นสุรินทร์ ฮัลโหล คนสวยสวัสดีจ้าโป้งเกียร์ thank you เอออยู่ปังกูอยู่บ้านหยังครับบ้านดูครับผม สวัสดีครับคุณเก่งสวัสดีครับผม บ้านดูครับปังกูครับผมสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งด้วยจ้าขอบพระคุณจ้า ขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ ตกใจเบิดครับผม